นี่ครับ สวยๆเลยครับ
ต่อไปเอาซ้ำดีเอาซ้ำอันนั้นซ้ำเดียนะครับอย่าไปเบิ่ง สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขูสุขคน
เดี๋ยวแห้งเลย
มื้อนี้พบกับทีมงานหมานเด็กใน
พัน
มื้อนี้มาเอาต่อเลยครับมื้อนี้มาหาตั้งแต่ ย่ำกลางเว้นไว้แล้วเนาะครับเพราะว่าเจอแล้วก็ให้มือกล่องเพิ่นมาเนาะครับเนาะ มื้อนี้มานํกันสี่คนห้าคน
ง่ายมันนะให้ทีมงานเบิ่งเลย
ทีมงานเก่าๆนี่แหละครับ
พูดพูด
พุ่นนะครับเบื้องห้างเนาะครับเนาะพุ่น
เสียนแอม เสียนแอมเสียนแอมคือเก่าครับ
ครับ
อยู่สูงครับมื้อนี้อยู่สูงแน่ครับ
อันนี้ถ่ายทอดสดเด้อบ่แม่นเฮ็ดเอาได้
สดๆเลยครับ ตอนนี้ก็
เบิ่งเนาะครับห้างบักใหญ่เลยครับ
ทีมงาน ทีมงานก็กำลัง
ทีมงานกำลังเตรียมพร้อม
เตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ เอาไปดูเขาชมมึงครับจักสิเป็นจังไดล่ะ
อยู่เป็นช่วงไหน
เออสิเป็นทรงไหน เตรียมอุปกรณ์เดียวก็จวดนะครับงานนี้
บ่ใหญ่ปานใดเลยเบีย หูบ่ใหญ่เลย หูน้อยๆเลย
ตอนนี้กำลังเตรียมสำลี
มันใหญ่โพดเบียร์กับมึงอัน
หูมันน้อยๆเลย
โอ้ยก็สิ
ก็
หูใหญ่กว่าผมมือน้อยเท่านั้น
ก็สิ
เฮาก็เฮ็ด
มัดมันก็สิน้อยลงไปตัว
เออ เฮ็ดน้ำแหลมบ่
อืม
น้อยกว่ามือน้อยอย่างนั้นหูมัน เพราะว่าเฮาเฮาเฮาคือมือเฮาอุดได้หมดล่ะ
เออ เออทางหลังก็ปุ่มไว้ใหญ่เอา
เฮาต้องเอาน้อยๆไปรถเขาก่อน
ปุ่มไว้ใหญ่เอา
ทางหลังปุ่มใหญ่
เออ
ม้วนน้อยๆแหลมแหลมแหลมไปก่อนโดด
เอาเขาเลิกดอกมันสิฆ่าล้างมัน
แม่นบ่เออประมาณนั้นน่ะ
หูอยู่มันเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ย
เงียบเลยอยู่บ่ล่ะ
คือนี้ปวเขา อืม
อิหยัง
เนี่ยบ่เขาตรงนี้ใส่เสือกเลย เมื่อตรงนี้ใส่เสือกจังซี่ มันบ่เข้าแล้วพอ
มึงมึงแทงเข้าไปมันมันมันก็ออกมาคนเดียว
หืมเฮ้ยเดี๋ยวทกไปทกมาซะก่อน
เฮ็ดเหลี่ยมๆเขาอยู่ในหูมันน่ะ
โอ้ยพ่อซ้ำนี่พ่อละ
บีบไปปลาย
มัน
ได้ได้
เหลี่ยมๆเขา
หาอยากตอนถอดออกนี่
อืม
ได้ถอดเยอะอยู่
อ๋อ
เขาจะฝ้าเขาจะฝ้าถอดหน้า
ได้อยู่ดอก บอกแค่ว่ามันอุดได้มันสลบจัง
หุดได้โดนๆไปซะก่อน
วิธีอุดครับ
อันนี้มัน
เออ
วิธีเอาสำลีกัน <laughs> วิธีอุดหวานๆ
เอายอง
มันจำเป็นเนาะ
<laughs> วิธีอุดหวานๆครับ
ยองค่อยค่อย
ยังก็สันสิดมอะไร
มัน
แย่งแย่ง แย่งแย่งแย่ง
ใช่หู
เดือนดำมัน ดำดำละ
อุดนะครับพี่น้อง
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ชื่อปะเนี่ย
คือคือ
ขึ้นอีกน้อยๆขึ้นอีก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 
อีกหน่อยนึง
ขึ้นอีกเออทุบเข้าไปทุบเข้าไป
โอเคเข้าไป พ่อพ่อช่วยช่วย
อู้ยมันแน่นแท้พี่น้องเอ้ย
ก็เปิดตัวแข็งเลย
นี่ครับ สวยๆเลยครับ
ต่อไปเอาซ้ำดีเอาซ้ำอันนั้นซ้ำเดียนะครับอย่าไปเบิ่งซ้ำเดียนั่นซ้ำดีเป่านั่น
ทำนี่นะมึงอุดดู
สำลีธรรมดาบ่
เออซ้ำดีกับถุงนั่น
มาเปลี่ยนเปลี่ยนสำลีก่อน เปลี่ยนสำลีก่อนครับ เอาสำลีมาเปลี่ยน เป่าเป่า เพิ่มออกซิเจน
อุ้ย
เสียนเดียว <laughs> ผมแย่งเดียวอย่างเดียวเลย
เอาสำลีเก่าหรือสำลีใหม่ใส่
ใจเย็น
เอาสำลีเก่าได้ใส่โอ้ใหม่ได้ใส่อย่าใส่สำลีเก่า
เออสำนีใหม่แล้ว เปลี่ยนแล้ว
ยี่เซ่เหรอขีม
เอาไปนำเลยติตัวตัวนี้
เยี่ยมจริงนะ
ตัว
โอ้ยปวดตีนไว้หดแม่ไหม
เออตัวนี้เอาไปนำเลยเลย
ใส่ตีนกูพูดดี
บาดเจ็บบาดเจ็บสองบ่
สองนะพ่อ
ฮะ
ถือเขาตัวแม่หนึ่ง
บาดเจ็บ
เอา
สองแม่นะ
คือจังแม่มันออกแม่เดียวเลย
บาดเจ็บสองครับ เอาบ่เป็นหยัง
แต่แม่เดียวไว้มันตอดตอดขาแล้วก็ตอดตีน
ปลอดภัยดี
ใช่
เอาแต่งต่อไป
ตอดขากูอยู่แม่หนึ่งขาตุ๋ย
เอาอันนี้จับให้ยังหมุน
เอามันคือออกว่ะ ก็ยังเห็นออกแม่เดียว
สองแม่นะพ่อ
เบิ่งเบิ่งเด้อ โอ้ยมันคือบินเหรอ มันคืองอแงนงอแงนเหรอ
โดนนี่แล้ว
ฮะ
เออให้มันเปื่อนนะดีเลย ถุงไม้หรือถุงเก่าเหรอตัวนี้
มันเริ่มจะงอนแงนงอนแงนนะ
เงียนเงียนพอ
เอาหุบหุบหุบ
โอ้โหบ่อยบอกเดินเดินบ่ได้
หุบบ่ได้เด้อคุ้งหน่อยบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆค่อยๆ
เอาไข่ขอแต่วันอันเขาได้นะ มันสีก็ได้วิ่งหา
ค่อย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 ใจเย็นใจเย็น
เราเอาถุงตู้เย็นมาเนาะ เอามาใส่ป่ะ
โอ้
ห้ามครับ
โอ้ยยินนะ
ใหญ่มากๆเลย
อืม
โตมากๆรังนี้ เอา
เฮ้ยปวดตีนเลย
แก้วนะครับ
ผ่านไปด้วยดีครับ
แก้วผมมีหน้าที่ดึงเสือกเลยครับนี่
<laughs> เสียแนวมันเปียกอย่างเดียว
อืมดึงเสือกอย่างเดียว
เออ
อุ้ยบ่ขาดได้นี่
โอ้ยเอาเดือยเอาเดือยจะไปอันจะหัก
เรื่อยเรื่อยเอาเรื่อยเอาเรื่อย เอาเรื่อยเอาเรื่อยเอาเรื่อยมาเรื่อย
แล้วมันเพื่อเนี่ย
เสร็จแล้วเรื่อยเรื่อยอยู่พี่
นั่นขาวๆ
พูดเอ็ม
อีโดอีโด
ได้ยกนอกกิโล
อืม
มันหนักเนาะ
อุ้ยใหญ่เลยห่าง
ใหญ่เลยครับห้างนี้ห้างนี้ใหญ่แห้ง
อืม ใหญ่แห้งเลยห่างนี้คือว่าใหญ่แห้ง
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าทีมงานหมานเด็กในสอง
เอา เอา
เอา
อ่ะ
โอเคครับ
เอาใส่
เดี๋ยวเอาผ้าเอาไปมัดอีกครับ
โอ้ยมันได้ดอกมันเบาๆนึง
รอบนี้ โอเคครับ
ฮะ ได้โลวะ
เบา บ่ได้
ผ่านไปโดยดีครับคลิปนี้
เบา
เดินทางกลับบ้านครับ ไหนมาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้กำลังเดินทางไปมัด อยู่บ้านครับ
อู้ยระวังมันแตก
แตกแตกระวังแตก
เออไว้จั่งซั่นละ
อ่ะ ท่านี่ละ น่าจะถูกถูกท่ามัน มาแต่หั่งมัน มาแต่หั่งมันต่างลง
เออมัดมัดซะก่อนนั่นส่วนก็มึงกัน
โอ้ยมันสุพังมัน
หูว่าเป็นหยังดอก
อืม
เออ
อ่ะโอเคครับพี่น้อง
เดี๋ยวหมูหันเนียนเด้อ ห่วยตอนเถียงกันจากแม่นบ่เนี่ย
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ